ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม ninety-nine Nights in the Forest นะครับผมหรือว่าเอาชีวิตรอดใน เก้าสิบเก้า วันเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมพี่จะเอา ไอ ดี สมัครใหม่ของพี่เลยนะครับผมมาเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพี่จะใช้เทคนิคไหนในการเอาชีวิตรอดนะครับผมนะไปเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะ ก่อนเข้าไปชมคลิปหรือว่าสาระดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ สองช่องทางนี้เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางนึงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ลงคลิปทุกวันเนาะ ไปครับ เจอกันในเกมต่อเลยฮะ ตอนนี้พี่ก็เข้าเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ซึ่งอาชีพที่พี่เอามาเลือกเล่นก็จะเป็นอาชีพที่สมัครใหม่นะครับผม หรือว่าไม่มีอาชีพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับผมนะ อ่ะโอเคมาตอนนี้ก็มีอีเวนต์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับผมนะ อ่ะสำหรับอ่ะมือใหม่นะครับผมใครที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นใหม่เลยนะครับ ก็สามารถทำตามพี่ได้เลยนะครับผมนะ อ่าตัดไม้แล้วก็เข้ากองไฟนะครับ นี่เลยนะ ตัดไม้ครับ ตัดไม้ครับ อ่าอัพกองไฟรัวๆครับ ไม่มีปืนนะครับ แล้วก็ไม่มีคลาสนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราคราฟแผนที่กันก่อนนะครับ อ่ะพี่ขออนุญาตไปหาของสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการหาของแล้วก็ช่วยเด็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ทำการคราฟตุงคราฟเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มคราฟของที่เราจำเป็นต้องใช้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะ ทำอะไรกันก่อนดีแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยจัดบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยจัดบ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำห้องครัวก่อนละกันนะครับ เพราะว่าไม้พี่ยังไม่ได้ตัดเผื่อเลย อ่าสร้างห้องครัวเสร็จแล้วนะคะ อืม อ่ะสายล่อฟ้าก็จำเป็นนะครับ แล้วก็ สร้างอะไรอีก อ่ะสามอย่างนี้ เฮ้ย ตอนนี้เราเจอกบเหรอ อ่า โอเค ปึ๊บปึ๊บ แปลงผักก็น่าสร้างนะครับ เดี๋ยวเราสร้างเชื้อเพลิงกันก่อน อ่ะ ระวังหิวตอนนี้เดี๋ยวเรากินแตงโมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพอ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไม้สักครู่นะครับ พอดีว่าไม้มัน มันไม่พอนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด ห้าสิบ กว่าวันแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับพี่นะครับมีแผนว่าจะสร้างรั้วนะครับผมเป็นสองชั้นเนาะ แล้วก็ย้ายห้องครัวใหม่นะครับ <coughs> เจ็บคอ เจ็บคอมากครับตอนนี้ <laughs> มันจะป่วยอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เฮ้ย มันต้องว่างขนาดไหนครับเนี่ย คือแบบใช้ไม้ได้เปลืองมากนะครับ ใช้ไม้ได้เปลืองมากนะครับ บอกเลย เดี๋ยวเราซ้อนทับตรงนี้อีก เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมไม่ได้เอ่ย เอ๊ะ มันติดอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย เฮ้ย ข้อเจ๋ง เดี๋ยวเราย้ายกองไฟนะครับ นี่ บอกเลยว่าข้อเจ๋ง อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาจัดโซนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง หกสิบ กว่าวันแล้วนะครับผม ซึ่ง หกสิบ กว่าวันนี้นะครับ ที่พี่ไปรวบรวมปืนมานะครับผม นี่เลยนะครับ จะเป็นคลังอาวุธของพี่เองนะครับผม ซึ่งพี่ได้ทำการไปรวบรวมมา โอ้โห กว่าจะได้มานี่ก็สาแสนสาหัสอยู่นะครับนะ นี่ก็จะเป็นคลังอาวุธของพี่นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนยาของพี่นะครับ นี่เลยตรงนี้นะ นี่นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะจัดโซนใหม่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินอาหารสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่กำลังเอา ไอ ดี ใหม่นะครับ มาเอาชีวิตรอดโดยการที่พี่จะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเอาสายล่อฟ้าก่อน สายล่อฟ้าสักสี่ทิศนะครับ เพื่อที่เราจะได้อยู่รอดกัน อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้อีกทิศหนึ่ง อ่ะ โอเค สักประมาณสี่ทิศละกัน อ่า บ้านพี่นะครับ พี่คิดว่าพี่จะเอาเป็นแบบ อืม ข้างในเหรอ เอาแบบไหนดีอะ ข้างใน เราเอาแบบตรงๆดีกว่าไหม ตรงๆแบบนี้ออกมาแบบนี้ดีกว่าไหม อ่า ประมาณนี้ละกัน เอาให้มันดูเหมือนบ้านหน่อย อ่า นี่เลยนะครับ เราจะเอาแบบตรงๆแบบนี้ แล้วก็ข้างในอีก อ่า แบบนี้ แบบนี้ ให้มันแบบมีทางเข้าหน่อย นี่เลยนะครับ โอ้ บอกเลยเจ๋งแจ๋วนะครับ เจ็ดสิบกว่าวันแล้วนะ ไวมากนะครับ บอกเลย ตอนนี้นะครับผมก็ผ่านไป เก้าสิบสอง วันแล้วนะครับ ซึ่งคืนนี้จะเป็นคืนที่ หนึ่งร้อย นะครับผมนะ โอเค ไวกับโกหกจริงๆนะครับผมนะ อ่ะ โอเคมา ไม่รู้ว่าคืนนี้นะครับผมนะ พี่จะยังไงนะครับผมนะ แต่ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นอกจาก เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะ เพราะมันก็ เก้าสิบ กว่าวันแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งบ้านพี่ตอนนี้ก็ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเด็กนะครับ โซนเตียงเนาะ ตรงนี้จะเป็นโซนยานะครับ ตรงนี้ก็เอาสิ่งแรกที่พี่คราฟเลยก็จะเป็นตัวชุบชีวิตนะครับ ยังไม่ได้เอาเครื่องข้ามเวลามาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโซน อ่า โซนอาหารของพี่นะครับ โซนห้องครัวนะครับ นี่เลยพี่ก็จะกินอาหารนะครับ อ่า นี่จัดบ้านแบบเรียบๆนะครับ บ้านสุดเก่งนะครับ ที่ไม่มีตัวอะไรมาทำลายพี่ได้นะครับ <laughs> อ่ะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมบ้านพี่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ เนี่ยหลักๆก็จะมีแค่จัดโซนใหม่นะครับ แล้วก็ อ่า ของบนหัวพี่นะครับผม แล้วก็อาวุธนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นดาวกระจายน้ำแข็งนะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันผ่านไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เอ เอฟ เค อยู่แต่ในบ้านเนี่ยแหละฮะ ไม่ออกไปไหนนะครับ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ตอนนี้นะ มาครับ ตอนนี้นะครับผมโจรได้ทำการบุกบ้านพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โจรมันจะวิ่งเข้าบ้านพี่หรือเปล่า แล้วก็ พี่จะต้องออกไปยิงโจรข้างนอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่สร้างบ้านใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่ารัศมีของโจรมันจะมาถึงไหม อาจจะมาไม่ถึงจริงๆด้วยนะครับ อาจจะต้องออกมาล่อนิดนึง สุดยอดบอกเลย โจรมันหาทางเข้าบ้านไม่เจอฮะ นี่ บอกเลยไม่มีอาชีพก็เจ๋งได้ฮะ มันหาทางเข้าบ้านไม่เจอครับ พอดีว่ามันรัศมีของมันคือ อันนี้ไปนิดนึง เก็บมาครับ เก็บมา เฮ้ย ทำไมรัศมีเราไม่ถึงอ่ะ โอ้น้อยมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าวันแล้วนะครับผมนะ ซึ่งพี่ไม่ได้ใช้เครื่องข้ามเวลาหรือว่าเครื่องเร่งเวลาเลยนะครับ อันนี้พี่แค่คราฟตัวตัวเกิดนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าวันแล้วนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ พี่ได้ทำการ เอ เอฟ เค แบบชิลๆมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าวันนะครับ น้องๆ คิดเอาที่แบบ อืม มันไม่มีอะไรทำอะฮะตอน <laughs> เห็นไหม คือชิลไหม นี่เลยนะครับ ชิลมากนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมด กี่วันเอ่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าวันเนี่ยแหละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวันกัน อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม เพราะว่าใจจริงอ่ะพี่อยากจะ เอ เอฟ เค แบบนานๆเลยนะครับผม แต่ก็ตอนนี้มันก็จะอัปเดตอีกแล้วนะครับผมก็กลัวว่ามันจะหลุดเนาะ แต่ถ้าใครที่อยากจะให้พี่ เอ เอฟ เค แบบนานๆเลยแบบเป็นพันเป็น สองสามพันวันเลยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่าอยากจะให้พี่ทำไหมนะครับผมถ้าผลตอบรับดีพี่อาจจะมา เอ เอฟ เค ให้น้องๆดูนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ